สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC นะครับ ด้านหลังผมนะครับ กำลังจะผสมดินปลูกพี่น้องนะครับ ทีมงานลูกน้องผมนะครับกำลัง ใช้รถนะครับ ในการผสมนะครับดินนะครับ คือ บรรยากาศวันนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ ฝนตก หัวเปียกเบิดแล้วครับ เนื่องจากว่าฝนตกหนักมากเลย ช่วงนี้นะครับ ฝนกำลังเลงนะครับ ฝนกำลังเลง ก็ ถ้าผ่านเดือนกันยายนไปนี่ก็ คงจะเบาบางลงแล้วนะครับ คงจะ บ่มีฝนนะครับ ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ ตรงไหนที่ว่ามีน้ำพี่น้อง ก็รูดเอาตอนนี้แหละครับนะ เดือนนี้ละเดือนสุดท้ายครับ เดือนหน้าก็คือสิเบาแน่ละฝนก็ได้ก็สิมีแน่ตกอยู่ครับ แต่ว่าก็ สิบ่หลายคือเก่านะครับ คือ คลิปนี้พี่น้องนะครับ ผมก็จะมาพูดคุยนะครับ มาเล่านะครับ ได้หลายคนนะครับ FC ผมนี่แหละก็ถามกันมานะครับว่า ทำไมนะครับถ้าอยากกลับมาอยู่บ้านนี่นะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ต้อง เริ่มยังไงก่อนนะครับ คือบางคนนะกลัวพี่น้องผมเข้าใจนะครับ ว่ากลัว การมาเริ่มต้นนะครับ ที่บ้านนะครับว่า มันเสียอิหยังกินดีนะครับ บ่มีงานมีการเฮ็ดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สร้างรายได้จังใดนะครับ ย่านพี่น้อง เพราะ โดยปกติแล้วนะครับ คนเฮานะครับ ทำอะไรนะครับ ก็ต้องใช้เงินนี่ครับทุกมือนี่ ก็เข้าใจนะครับ บางคนนี่ก็ถ้ามาเริ่มสร้างนะครับ เริ่มทำ ไว้ก่อน กลับมาอยู่บ้านนี่ก็ สิไข่แน่พี่น้อง แต่พอมีแนวรองรับนะครับ แต่บางคนนี่คือ ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็คงจะยากหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สายพี่น้อง กับการที่กลับมาเริ่มทำอยู่บ้านก็ไม่ได้สายนะครับ เขาอาจจะกลับมาอยู่บ้านพี่น้องก็ อาจจะ ถ้าไม่มีอะไรเลยก็อาจจะมารับจ้าง หางานในตัวจังหวัดนะครับ มีอะไรก็ทำไปนะครับ อย่าเกี่ยงค่าแรงนะครับ มีอะไรก็เฮ็ดไปก่อนนะครับ แล้วก็พยายามสร้างพี่น้อง พยายามปลูก แนวอยู่แนวกินนะครับ ปลูกเพื่อหาตลาดนะครับ ทำไปทีละเล็กละน้อยนะครับ ถ้าจะทำให้มันใหญ่เลยนี่เป็นฟาร์มนี่นะครับ อย่าพี่น้องนะครับ คือผมเห็นแล้วนะครับ คนนะครับ คิดว่าตลาดมันใหญ่จริงนะครับ ตลาดน่ะมันใหญ่นะครับ เฮาคิดนะว่าตลาดน่ะมันใหญ่ เข้าใจเนาะครับ แต่เมื่อเราลงมือทำแล้วนะครับ ตลาดไม่ได้มาอยู่ที่มือเรานะครับ กว่าเฮาสิหาตลาดได้พี่น้อง กว่าเราจะสร้างคอนเนคชั่นได้นี่ มันก็ยากนะครับ เราอาจจะเริ่มทำเล็กๆน้อยๆ ปลูกผักชี ปลูกผักบุ้งไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆหาตลาด อาจจะเอาไปขายเองอยู่ตลาดนัดแหน่นะครับ ตลาดนัดในชุมชน ตลาดนัดในหมู่บ้าน ขายบ่ได้ก็กินแหน่นะครับ มันต้องสร้างจั่งซั้นไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเรากลัวพี่น้อง ถ้าเรากลัวนะครับ แต่เฮาสิอยู่ในหม่องที่ว่าเป็นกะลาครอบอยู่หั่น เฮาย้านนะครับ เฮาก็สิบ่มีจุดเริ่มต้นพี่น้องนะครับ เฮาต้องกล้านะครับ บางครั้งนี่เราต้องกล้าเสี่ยงนะครับ กล้าได้นะครับ มันก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่าข้างหน้ามันสิดีบ่ดีนะครับ แต่ถ้าเฮาบ่เฮ็ดหยังซะเลยนะครับ มันก็ยากพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ ถ้าเฮาบ่ฟ้าวกลับมาอยู่บ้านตอนนี้นะครับ ก็ยากคือกันพี่น้อง จักสิกลับมาตอนใดนะครับ บางเทื่อสิกลับให้มันพร้อม มันก็บ่พร้อมจักเทื่อนะครับ สิกลับมาตอนมีเงินมันก็บ่มีจักเทื่อนะครับ แต่จั่งใดถ้าสิกลับมาอีหลีก็คือผมว่าล่ะครับ กลับมาแล้วก็พยายามเฮ็ดจากน้อยไปหาหลายนะครับ ปลูกสิ่งที่ง่ายไปหาสิ่งที่ยากนะครับ สร้างตลาดไปนำเรื่อยๆนะครับ บางเทื่อนี่นะครับ เฮาอาจสิประสบความสำเร็จนะครับ กว่าคนที่มีเงินทุนอยู่ก็ได้นะครับ เพราะนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ ความสำเร็จนะครับ มันบ่ได้อยู่ที่เงินนะครับ บ่ได้อยู่ที่ทุนนะพี่น้อง มันอยู่ที่ความสามารถแล้วก็มันสมองของเฮานะครับ คือเขาว่าล่ะพี่น้องนะครับ เงินมันอยู่ในอากาศนะครับ แต่ผู้ใดสิไขว่คว้าได้ นั่นแหละครับ สิสร้างโอกาสให้เจ้าของอะนะครับ สิสร้างโอกาสให้เจ้าของได้หยิบเงินนั้นได้นะครับ แต่ถ้าเฮาบ่สร้างโอกาส คันเฮาบ่ขยับขยายหยังเลยนะครับ ก็บ่มีโอกาสพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เว้าสู่ FC ฟังนะครับ เพื่อนะครับ ใครอยากกลับมาอยู่บ้านเนาะนะครับ ฟังคลิปผมไปนะครับ ก็อาจจะคิดได้นะครับ อาจจะเป็นเคล็ดนะครับ ว่าเคล็ดลับนะครับว่า <coughs> บางคนก็อาจสิคิดยาก คือว่าสิเฮ็ดอิหยังดี สิกลับมาอยู่บ้านแล้วนี่ โรงงานเขาจ้างออกนี่นะครับ บริษัทเขาจ้างออกนี่นะครับ ถ้าอายุ 40 กว่าปีขึ้นไปแล้วนี่ มันอยู่ยากพี่น้อง มันอยู่บ่ได้นะครับ หางานยากนะครับ ฉะนั้นเฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลงเจ้าของพี่น้อง ทำเลยครับ กลับมาอยู่บ้าน อย่ามีความกลัวพี่น้อง ให้มีความกล้าครับ กล้าเฮ็ด กล้าคิด กล้าทำนะครับ กล้าทนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์พี่น้อง เพราะว่าอะไร เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ทำให้เราสำเร็จครับ ผู้นั้นเว้าจั่งซั้น ผู้นั้นเว้า ผู้นี้เว้าจั่งซี้นี่ ผมบอกเลยพี่น้อง อย่าไปเชื่อครับ ถ้ามันดีเพิ่นเฮ็ดแล้วครับ ก็ย้อนเพิ่นบ่เฮ็ดหยังล่ะครับ มันก็เลยวิจารณ์ได้ ถ้าคนเฮ็ดเป็น ทำเป็น เขาสิบ่วิจารณ์นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพื่อนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้คนที่ทำนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ